เราก็จะมาถึงขั้นตอนนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ก็คือจะเป็นขั้นตอนนะคะของการร้อยด้ายบนค่ะ ซึ่งจะบอกเลยขั้นตอนเนี้ยสำคัญจริงๆค่ะ เพราะถ้าเราร้อยด้ายบนผิดตำแหน่งร้อยไม่ครบตำแหน่งนะคะ เอฟเฟกต์ที่จะเกิดแน่นอนค่ะ ก็คือหนึ่งเลย ด้ายที่เราเย็บอะค่ะ ก็ จะมีปัญหาทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝีเข็มไม่สวย ด้ายจะเป็นกระจุก ด้ายจะเป็นก้อน เย็บไปผ้าเราก็จะย่นนะคะ หรือว่าพอเย็บเย็บไปนะคะ ด้ายก็จะกระตุกตัวเนื้อผ้าเราค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันค่ะว่าขั้นตอนการร้อยด้ายที่ถูกวิธีของรุ่นจาก bernette b ศูนย์ ห้า Academy เนี่ยร้อยยังไงกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับการร้อยด้ายบนนะคะ ก็จะเหมือนขั้นตอนแรกๆที่เราสอนสำหรับการร้อยด้ายกอกระสวยไปค่ะ ก็คือแกนวางหลอดด้ายก็จะมีสองแนวค่ะ แนวนอนกับแนวตั้งเราเลือกได้เลยเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำผ้าสักหลาดนะคะ ลองเย็บนะคะ ใส่เข้าไป เพื่อช่วยให้ตอนที่หลอดด้ายเรามีการขยับอะค่ะ จะได้ไม่เกิดเสียงดังค่ะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ เราก็เลือกนะคะว่าเราจะใช้ด้ายหลอดเล็กหรือหลอดใหญ่นะคะ ถ้าหลอดใหญ่ก็ใช้ที่กั้นอันนี้นะคะ เป็น สำหรับที่กั้นหลอดใหญ่ค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกหลอดด้ายเล็ก เราก็ใช้ที่กั้นสำหรับหลอดด้ายเล็กแบบนี้ค่ะสำหรับเวลาที่เราซื้อด้ายมานะคะ ด้ายของเรานะคะ ก็จะโดนเกี่ยวเข้าไปนะคะ ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราดึงด้ายออกมาปุ๊บ ให้นำตัวรอยบากนะคะ ใส่เข้าไปด้านในตัวจักรนะคะ ทุกครั้งแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ที่กั้นหลอดด้ายนะคะ กั้นปิดไว้ไม่ให้หลอดด้ายมันไหลออกมาค่ะ ทำวิธีเดียวกับตัวกรอกระสวยเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มร้อยด้ายบนหรือด้ายเย็บนะคะ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ ให้เรายกตัวก้านตีนผีขึ้น ทุกครั้งนะคะ หรือให้ตัวตีนผีอะค่ะลอยขึ้นแบบนี้ทุกครั้งค่ะ การที่เรายกตัวตีนผีขึ้นทุกครั้งก่อนการร้อยด้ายนะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ จะมีฉิ่งหนีบด้ายอยู่นะคะ ซึ่งเวลาที่เราเอาตีนผีขึ้นนะคะ ฉิ่งหนีบด้ายตรงนี้นะคะ ก็จะถูกเปิดออกนะคะทำให้เวลาเราร้อยด้ายลงไปบริเวณนี้ค่ะ ด้ายเราก็จะเข้าไปในฉิ่งนะคะ ถ้าเราลืมเอาขึ้นนะคะ ฉิ่งตรงนี้บางทีมันปิดอยู่ เวลาเราร้อยด้ายเข้าไปอะค่ะ ด้ายก็จะเข้าไปไม่สุดนะคะ หรือว่าจะเข้าไปไม่ได้ลงในตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะ ให้เราจูงหางด้ายนะคะ มาด้านซ้ายของตัวจักรนะคะ จับด้ายตึงๆทั้งสองมือแบบนี้นะคะ ร้อยเข้าที่ตำแหน่งแรกเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งตรงนี้ถ้าเราสังเกตนะคะ รุ่นจาก bernette b ศูนย์ ห้า Academy นะคะ ก็จะมีตัวคล้องด้ายสองตำแหน่งค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าตัวนี้จะทำให้การประคองด้ายค่ะ มันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเปิดพัดลมนะคะ หรือเวลาเราจะเย็บเนี่ย เขาจะช่วยประคองอะค่ะ ตัวเส้นด้ายของเราอะค่ะ ไม่ให้หลุดจากตำแหน่งแรกแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ จูงหางด้ายไปทางซ้ายมือค่ะ ตามหัวลูกศรนะคะ ที่เป็นเส้นทึบสีดำนะคะ เข้าตำแหน่งตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงตามร่องลงมาแบบนี้ค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วให้วนขึ้นค่ะ ให้เราสังเกตนะคะว่าคันกระตุกของเราเนี่ยมัน ต่ำลงมาไหมนะคะ ถ้ามันต่ำลงให้เราหมุนวงล้อด้านข้างตัวจักรนะคะ เข้าหาตัวเอง แล้วสังเกตนะคะ คันกระตุกเนี่ย ให้ขึ้นมาอยู่ตำแหน่งด้านบนสุดแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราลอยด้ายขึ้นมาค่ะ ขึ้นด้านขวานะคะของตัวเหล็กคันกระตุกนะคะ แล้วก็อ้อมไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราดึงด้ายลงไปบริเวณด้านล่างค่ะ ให้นำ หางด้ายนะคะ จูงเข้าไปด้านในของเหล็กตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงบริเวณโคนเข็มตรงนี้นะคะ จะมีเหล็กนะคะ ให้เรา จูงหางด้ายเข้าไป ด้านข้างของเหล็กบริเวณนี้ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ร้อยด้ายเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูการใช้ตัวสนเข็มอัตโนมัติกันต่อเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มการใช้ตัวสนเข็มอัตโนมัตินะคะ ชนแนะนำก่อนเลยค่ะว่าให้เรานำก้านตัวตีนผี ลงก่อนค่ะ ให้เราสังเกตตรงปลายเข็มของเราค่ะว่าปลายเข็มของเรานะคะ อยู่ในตำแหน่งสูงที่สุดหรือยังค่ะ ถ้ายังนะคะ ให้เราใช้วงล้อหมุนด้านข้างค่ะหมุนเข้าหาตัวเองนะคะ จนปลายเข็มขึ้นมาอยู่ตำแหน่งสูงที่สุดค่ะ หมุนนะคะ จนปลายเข็มขึ้นมาอยู่ตำแหน่งสูงที่สุดแล้วนะคะ หรือถ้าเรายังไม่ชัวร์นะคะ ชนแนะนำให้ขึ้นนะคะ มองขึ้นไปด้านบนนะคะ ตรงคันกระตุกนะคะ ตรงคันกระตุกเนี่ยเราสังเกตค่ะว่าอยู่ในตำแหน่งสูง หรืออยู่ในตำแหน่งด้านบนหรือยังค่ะ ถ้าอยู่แล้วเนี่ยปลายเข็มก็จะอยู่ในบริเวณที่ตำแหน่งสูงที่สุดแล้วเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสนเข็มอัตโนมัติกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกๆนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยค่ะ เราต้องรู้ก่อนค่ะว่าตัวสนเข็มอัตโนมัติของเรานะคะ เราจะต้องใช้นิ้วนะคะ กดลงไปตรงบริเวณนี้ค่ะ เราจะเห็นตัวสนเข็มนะคะ ลงมาเรื่อยๆค่ะ ดันตัวสนเข็มด้วยปลายนิ้วนะคะ ด้านซ้ายมือลงมาจนตัวสนเข็มตรงกับรูเข็มนะคะ แล้วค่อยๆใช้แรงกด ตัวสนเข็ม ถ้าเราสังเกตนะคะ ก็จะมีเหล็กนะคะ ดันเข้ามาตรงบริเวณรูเข็มของเราค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการใช้ตัวสนเข็มที่ถูกวิธีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากดตัวสนเข็มลงมานะคะ แล้วไม่สามารถดันเข้าตรงบริเวณรูเข็มได้ ให้เรากลับไปย้อนนะคะ เช็คก่อนค่ะว่าปลายเข็มของเราอยู่ในตำแหน่งที่ถูกไหม ตำแหน่งปลายเข็มของเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดไหมนะคะ ไม่นั้นนะคะ ตัวสนเข็มของเราก็อาจจะพังนะคะ หรือมีปัญหาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มการสนเข็มกันเลยค่ะ ดันตัวสนเข็มลงมาประมาณครึ่งหนึ่งของเข็มนะคะ จับตัวหางด้ายพาดกับเหล็กนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ นี่นะคะเหล็กขาวๆตรงนี้นะคะจูงหางด้ายนะคะด้วยมือขวาตึงๆแบบนี้นะคะมือซ้ายกดตัวสนเข็มค่ะ ลงลึกๆให้ตัวเหล็กดันเข้าหาปลายเข็มนะคะหรือตรงบริเวณรูเข็มเสร็จแล้วนะคะนำ ตัวด้ายเราค่ะจูงเข้าไปนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นรอยปากของตัวสนเข็มนะคะ เข้าไปแบบนี้ค่ะมือขวาดันไปด้านหลังนิดนึงนะคะแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงปล่อยมือซ้ายค่ะ เบาๆนะคะมือซ้ายที่เรากดไว้อะค่ะให้เรากดปล่อยหลวมๆนะคะ แบบนี้นะคะ มือขวาช่วยหย่อนด้ายนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปมองตรงบริเวณด้านหลังของตัวเข็มค่ะเราจะเห็นเป็นด้ายนะคะเป็นห่วงนะคะให้เราใช้ปลายนิ้วของเรานะคะ สะกิดมันออกมานะคะได้เลยแล้วเราก็ไปดึง ตรงห่วงกลมๆด้านหลังออกมาค่ะแบบนี้ ดึงออกมาให้เป็นเส้นเดียวนะคะแบบนี้นะคะ เมื่อเราสนเข็มอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือการจูงหางด้ายเข้าไปไว้ในร่องของตัวตีนผีค่ะซึ่งตัวนี้นะคะพอเราใส่ตัว finger guard ไว้นะคะเราก็จะใส่ลงไปแบบปกติไม่ได้นะคะวิธีการใส่นะคะให้เรานำตัวหางด้ายจูงไปด้านข้างขวามือของตัวตีนผีค่ะแล้วก็อ้อมนะคะใต้เหล็ก ของตัว finger guard อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราดึงมาด้านหน้าค่ะเราจะเห็นร่องของตัวตีนผีนะคะอยู่ด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะจูงหางด้ายเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงไปไว้ด้านหลังนะคะแค่นี้ก็พร้อมเย็บได้แล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนของการร้อยด้ายบนนะคะแล้วก็ขั้นตอนของการใช้ตัวสนเข็มค่ะของรุ่นจาก bernette b ศูนย์ ห้า Academy ค่ะเห็นไหมคะว่าขั้นตอนที่ชนได้สอนไปเนี่ยรับรองค่ะว่าทำตามได้แน่นอนค่ะและอย่าลืมนะคะว่าหัวใจหลักของการเย็บผ้าก็คือการร้อยด้ายบนที่ถูกวิธีค่ะฉะนั้นเนี่ยลองร้อยตามที่ชนสอนกันดูนะคะ